ออกเรือไปจนสุดขอบฟ้า ถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยให้สุข ให้โชคดี เพื่อ น้องยาที ตัว ให้ก็มา เอาเฮ้ยบันดุล
เอา
เฮ้ยทำไรมานี่ตัวลำมอมเมมเชียว
ไปใกล้ท่านมาฟังนัว
เอาจริงเหรอ เออ นี่นี่ว่าจะออกเรนี่ไปออกเรนี่กันไหม
จริงเหรอ
เออไปออกเรนี่ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไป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 
ไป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 
โอ้ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยขึ้นเรือนะ
นั่นนะใจนั่นนั่นนั่น ใจนั่นนั่น ใจนั่นนั่น
อุ้ยเล่มันกว้างจังอะ
เออแค่นี้สวยงามจริงๆเลยใช่ไหม
โอ้โห ตื่นเต้นไม่เคยขึ้น
เออ
โอ้ยไก่ไก่ไก่มันคันไก่มันคันโอ้ยไก่มันก็ตื่นกัน
เออ เฮ้ยปลาเยอะเนาะ
โอ้ยปลาปลากระโดดปลากระโดด
โอ้ย ทอดปลาเลยทอดปลาเลย
เออมามามา
เฮ้ยไม่ใช่ทอดปลาทอดแห
อ่าถอย
เออ
เออ
อ่ะมามาเร็วมาเร็วมาช่วยกัน
อ่า เออ เออ
ระวังไก่เนาะ
เออเอาไก่ไก่กันไก่กัน
โอ้ระวังไก่ด้วยนี่เออ เออโอ้ ปลาไก่เต้าไก่เลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนเลยเหมือนเลยโอ้
โอ้
โอ้ยไก่มันตกใจอ่ะ
โหเอานี่กลับบ้านดีกว่าไปทำแกงเหรอ
ไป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 
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน นี่ทำแกงอะไรนี่
โอ้ตำแกงส้มวะ
เออแกงส้มไก่
นี่นี่นี่มีประชุมเขามีประชุมแต่ไม่รู้ประชุมอะไรไปเลยไหม
ไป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 ได้ไปได้ไปได้
ไปไปไปไม่รู้ประชุมอะไร
ไปแล้วไปเลย
ไหนวะ ไม่รู้มาประชุมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไหนอะไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
เอ้า
ยายก็ไม่บอก
ไป ค่ะสวัสดีค่ะ อ่า พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เรามีโครงการที่มีที่จะสร้างหมู่บ้านของเราให้เจริญก้าวหน้า มีมีทรัพยากร เอาอุตสาหกรรมยิ่งใหญ่
ค่ะ
เป็น Southern Southern Sea ค่ะ
ฮะ
เออ
Southern Seaboard
สี่บอ
อ๋อ seaboard ค่ะ
ตายโยมีตายโยมีโยมีตายนี่
จะสร้างความเจริญ จะสร้างความ ที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีของหมู่บ้าน
รวมกันที่ทำพือดีอะ
พูดดังๆนี่ไม่ได้ยิน
ไว้รวมกันนะที่ทำพือ
งานงานก่อสร้างงานแบบ จะมีใครจะมีใครสนับสนุนโครงการนี้บ้าง อ่าได้เงิน เออ เอาใครสนใจเข้ามาร่วมเลยค่ะ
แล้วมันไม่กระทบผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะ
ไม่ไม่ค่ะมีมีผลวิจัยมาแล้วไม่มีผลกระทบค่ะ
โมไม้นี่
มีหลักฐาน มี
ไหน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 หลักฐานละเพ่ละไม่ไม่จริงนี่ยกเพนี่ไม่ได้สำรวจอะไรดี
ไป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 อย่าสนใจมัน
ไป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 โอ้ยกเพพวกนี้ไปไป
ไปเถอะ
ตกลงจริงไหมอ่ะ
จริง
จริงนะ
เออจริง
รวยไหมอ่ะ
รวยมาก
ไปกันเลย
โอ้อะไรก็ไม่รู้สองพวกนี้ ไปออกเรือดีกว่าเชอะ โอ้หวังว่าคงจะได้ปลาเยอะเนาะ เออ อึบ อึบ
ทำดีๆนี่
อึบ เฮ้ยอะไรนี่
ทำดีๆ
ทำไมปลาได้โลทั้งหมดนี่ตอนแรกก็ได้ใส่ปลาตัวเท่าไก่ เออ ไปทางนี้ดีกว่า หวังว่าคงไม่พลาดนะ ฮึบ
หยุด
เฮ้ยอะไรนี่
คุณมาทำอะไรที่นี่
ก็ผมจะมาหาปลาเนี่ยจะทอดแหนี่
ที่นี่ทำไม่ได้
ทำไม
เขาสั่งห้ามการทำประมงที่นี่
อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อเพราะมันเป็นที่ของคุณใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ยโหเซ็กไปแล้วไปก็ได้ เออ จะทำยังไงก็ไม่รู้นี่ ปลาก็ปลาก็ไม่มี เขาก็ไม่ให้จับปลา ค่ายเรือดีกว่าเออ
โอ้ยออกไปออกไปรู้หมดเราไม่เอาเราไม่เอาไปไปออกไปเลยออกไปเลย
โมเราไม่ต้องการเอ้ยไม่สนใจ เอ้ยเอ้ยไก่ไม่สนใจกันว่า
ไปไปเราไม่เอาออกไป
ไป ไปเลย
ออกไปออกไปเราไม่เอาโอ้
กัน
ใจจริงเลยโอ้อย่าคัดดิเราไม่เอา
ไก่ยังไก่มันยังรู้เลย
พอแล้วพอแล้วพอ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  ปัดทวงแค่ตายแล้วไม่ทราบมันรู้สึกอะไรสักนิดมันรู้ใจไม้ด้วยนี่
ไม่พือเราต้องมีแรงศรัทธา
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว วันแล้วไม่ได้อะไรเลยนี่ โอ้ไม่ไหวลูกปะมาลูกไม่ไปที่บ้านข้างเรื่องแล้วอีไปเลยปะมาแล้วนี่
ใจเย็นก่อน
มันยังทำอยู่เลยประตูอีตายแล้วมันยังทำอยู่เลย
เราต้องทำนะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไปเลยปลามาก่อนปลาไม่ไปโชคดีนะโชคดีนะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปกันหมดแล้ว มาทวงเอาไก่ก็ได้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เนี่ยนะโครงการของเรากำลังจะจะสร้างเสร็จ แต่ขาดแรงงานสนับสนุนชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านแต่มัดไม่ใช่มันเลยชาวบ้านใช่มันเลยค่ะเบียร์เบียร์ใส่
งั้นเหรอ
จ้างเบียร์มันเลย
เออถ้างั้นแกก็ไปจัดการไปหาชาวบ้านมา
ให้ห้า
เออ
ได้เบียร์ไหมให้
ได้แล้วฮัลโหล
ได้ได้ได้ที่ทำให้
เออ
ค่ะค่ะ
ไปนะฝากด้วย
สนใจไหมไปว่าไปโตโตไปไหมลาลุงโตนี่ทำได้เลยนี่ ก่อสร้างก็ทำได้ไปไหมเอาไปนี่คนเทนะแมวไปไหมไปไหม ไม่ไปเลยไม่ไป ถ้าใครดีว่าไม่ใคร
กินแล้วนี่ผันนี้
มาแน่ว่าสู้ มาจากไหน
โอ้มาเลยไปไปตัวมัน
ไม่ทำได้บ้างนี่
ไม่ได้ทำได้อยู่ผันนั้นเลย
ไม่ทำได้อยู่
เออ
ไปค่ะเนอะ
เออ
เรามาซัดกูแล้วแล้วทีนี้เด็นี่ ทำไมกับพวกเราไม่เล่า
งานอะไร
งานเด็กหาเรือ เรามาเรือได้เต็ม
นี่กูไปมาทวงมาเลยว่านี่
มารุงได้เลยมั้ง
มาทวงมาเลยว่า
เฮ้ได้เบียร์เต็มหมด
จริงเหรอ
โอ้ได้เบียร์
จริงไหมได้เบียร์
ไป
จริง ไปไหม
ไปว่าไปเรา
ไปว่าไปไปไป
ไม่เป็นทำตัวไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ ไม่จำเนี่ย
ทำทำทำ
ทำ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 
เออเออเออ
นี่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 เขาทำอย่างงี้
นายหัว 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 นายหัวอยู่ไหนนายหัว
ทางนี้
อ้าวทางนี้เหรอเอานายหัว อ๋อคือผมจะมาสมัครงานนี้ นี่เห็นได้ข่าวว่าที่นี่เขารับสมัครงานที่ท่าเรือใช่ไหม
ใช่ จบจบชั้นระดับไหนมานี่
คือผมจะจบจบชั้นแค่แค่ชั้นป สี่
ฮะ ปสี่ปสี่จะมาทำงานโครงการดีๆระดับประเทศนี่เหรอ
นี่คุณจะหมายความว่าจะไม่ให้ผมเข้าใช่ไหมเพราะผมการศึกษาต่ำใช่ไหม
ใช่
นี่คุณ คุณนะ ไม่ให้ผมทำงานไม่ให้ผมจับปลา เรือก็ผมขายแล้วแล้วผมจะทำอะไรกิน คุณรู้ไหม ที่ที่คนกำลังมาหากินอยู่นะมันเป็นที่ของกูเป็นที่ของพวกเรา
พูดมากจริงการดิ
ไปดีๆไหม
กูไม่ไป
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไปดีๆไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เย็นกูเล่นกับมันเองกูเล่นกับมันเองโอ้ย
โอ้ย เหนื่อยไอ้สองตัวนี่เออสองคนหนึ่งตัวเออ แหม่ประท้วงก็ไม่ได้อะไร ทำไปอะไรนี่ชาติจะชนะไหมนี่อะว่าชนะโอ้ โอ้ เฮ้ยไอ้มัด ไอ้มัด ไอ้มัดไอ้มัด
โอ้ย
มัดเดินมัดเป็นไรมัด
เฮ้ยอะไร
มัดตายแล้ว มัด ใจต้องเกิดขึ้นกับคนในชุมชนเราใจต้องเกิดขึ้นกับ ชุมชนของเราบ้านของเราใจ
หวังว่าต่อไป ชีวิตพวกเรา คงไม่เป็นพันนี้นะ นะพวกเรานะ คงไม่เป็นพันนี้
ออกเรือ สุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่อยากเรือขอบันดาลให้โลกที ปลอดภัยประสบชัยโชคดีเมื่อทุก นาทีปูปลามีมากมาย
เรือนั่นคือเป็นการอนุรักษ์เอาไว้เลยก่อนเลยเรียกว่าเรือหางยาวที่เขาแสดงกันได้นี่
อืม อ่า อ่าครับ
เรือหางยาวการหว่านห่วงปลาทูวนปลาทราย
อืม อืม
แต่ว่าพอระบบนายทุนมานั้นนายทุนนี้ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องถึงแต่เรือแกไฟปั้น ก็จะทำให้ปลาทูคนหรือคิดที่ค่ายเรือแต่ยิ่งคิดผิด
อืม อืม
นั่นแหละเด็กภาพที่ว่าไปยิงนั่นนั่นนั่นคืออันสะท้อนของนายทุน
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ถึงขนาดนั้นที่และบ้านเรานั่นคือไม่มีการข่มขู่จากนายทุนเราตั้งคนตั้งโยกันเลยคือเราอนุรักษ์เราบอกว่าทำไม
มีการคัดค้านมีการทำอยู่เลยระหว่าง
คือระวังเรากับพัก
ครับผม
เราก็เราว่างกับภาครัฐด้วยเลยก่อนเพราะว่า
ภาครัฐกับชาวบ้านในพื้นที่
อืม
ทำไมกรมเจ้าท่าไม่จับ
อืม
ทำไมอุทยานไม่จับ แต่ไม่เชยแต่ไม่ผู้นำชุมชนเชยถ้าเชยแบบนี้นั้น พูดได้ว่าว่าชุมชนจะล่มสลายถ้าว่าอยู่แบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เนาะเด็กมาแสดงกัน
ปลายังไม่หมดในทะเลอ่า
เยอะได้ไม่รู้กี่พันปีกินไม่หมด ประเทศไทยยังยังได้ช่วยประเทศไทยทั้งประเทศได้แล้วนั่นเพราะอะไรเพราะเราส่งออกมาเลย
ไล่ตัวโคตรคนเลย อ่า
มาเลยกินปลาที่นี้แล้ว